สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ วันนี้คันที่2ค่ะ ของวันที่ 19 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ มาดูกันว่ารถรุ่นไหน เป็นตัว Mu-X นะคะ Mu-X เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ 150 แรงม้า คันนี้สีขาวมุกเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ของเครื่องยนต์ตัว 1,900 ซีซี ตัว Ultimate นะคะ ราคา 1,466,000 บาท อันนี้แต่งหล่อนะคะ นี่เพิ่มเติม โลโก้ตรง ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็จะมีชุดแต่งนะคะ สเกิร์ต ด้านหน้านะคะ นี่อันนี้ก็ให้ดู ชัดนะคะ เดี๋ยวดูไปรอบคัน ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะคะ นี่ ก็จะมีติดตั้งกันสาดนะคะ ตัวเบ้ามือจับแล้วก็กันรอยเป็นโครเมียมนะคะ ที่มือจับเช่นเดียวกัน ด้านท้ายก็จะมีสเกิร์ตด้วยนะคะ Redefine นะคะ ด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้าตกแต่งสวยงามค่ะสำหรับคันนี้ ของคุณสุดารัตน์แล้วก็คุณกิติศักดิ์นะคะ นี่ทำพิธีไหว้รถแล้วเรียบร้อย ชมภายในสักเล็กน้อยนะคะ นี่เบาะสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าวางของแล้วเรียบร้อย <laughs> ไหว้แล้วนะคะ อันนี้ในส่วนของด้านหน้า นี่เลย เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะสำหรับคันนี้ ด้านนี้นะคะพี่ด้านนี้มาด้านนี้ค่ะ คุณกิติศักดิ์แล้วก็คุณสุดารัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีนะคะ ทั้งสองท่าน มาออกรถอีซูซุคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้ว
หลายคันแล้ว
หลายคันแล้วใช่ไหม 4-5 คันแล้วเนาะจ้าเป็นลูกค้าเก่าอีซูซุนะคะ
ครับ
รู้จักกับอ้อมมานานหรือยัง
เกิน10 ปีแล้ว
<laughs> นานแล้วนะคะพี่ซื้อแล้วซื้ออีกเนาะเมื่อเดือนที่แล้วลูกชายก็เพิ่งจะมาซื้อรถไปเนาะอันนี้ก็พ่อกับแม่มาออกรถ เป็นยังไงบ้างคะกับอีซูซุ
ก็ประทับใจมันไม่มีปัญหาดีรถยี่ห้อนี้ก็คือเท่าที่ใช้มาไม่เคยมีปัญหา
ค่ะ แล้วเซลล์เป็นยังไงบ้างเซลล์
เซลล์ก็สุดยอดอยู่แล้วเซลล์คนนี้ไม่งั้นไม่ติดตามติดอย่างนี้แล้ว <laughs> บริการดีเอา
<laughs> ไม่ไปไหนเลยนะพี่เนาะขอบคุณมากเลยค่ะ
ทั้งก่อนขายหลังขาย
ค่ะ
ประทับใจ
ค่ะ ก็เลยกลับมาซื้อซ้ำเนาะแล้วก็คนในครอบครัวก็ใช้อีซูซุด้วยนะคะพี่เนาะขอบคุณมากๆเลยบอกนิดนึงทำอาชีพอะไรคะพี่
ค้าขายครับขายปลาสลิด
ขายที่ไหนคะพี่บอกพิกัดด้วย
คลองด่านครับสุขุมวิทสายเก่าร้านเจรัตปลาสลิดนะครับ
ถ้าใครสนใจนะคะก็ไปอุดหนุนได้เลย
ครับสนใจ ได้เลยราคาปลีกตรง
นะคะ ขอบอกเบอร์โทรนิดนึงพี่เผื่อได้ลูกค้า
รสชาติ เบอร์โทร 086 689 9469
ค่ะ
รับประกันความอร่อยนะครับ ร้านนี้ ราคากันเองด้วยราคาถูกไม่แพง
แน่นอน ค่ะ เจ้าดังของย่านบางบ่อใช่ไหมคะพี่
เจ้าดังของคลองด่านเลยครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากได้ก็เรียนเชิญเลยนะคะ ก็มีบริการหน้าร้านแล้วก็ส่งนอกสถานที่ด้วย
ส่งได้ทั่ว ประเทศ
ทั่วประเทศนะคะ ก็เลยลูกค้าเยอะนะคะ ขายดีกิจการรุ่งเรืองก็เลยได้มาออก MU-X คันนี้นะคะ <laughs> จากตั้งแต่รถขับนะพี่เนาะแล้วก็มาสู่ MU-X นะคะ ก็วันนี้เลิกดีแล้วค่ะ ก็มาออกรถกับอ้อนะคะ อ้อก็ขออวยพรนะคะ ขอให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้รวยรวยเฮงๆ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ จากนี้แล้วก็ตลอดไปแล้วก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ